กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ มาวันนี้นะคะก็มานั่งเล่นที่เขาสวายนะคะ หลังจากที่พาทุกท่านไปตะลุยป่ามาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่ให้อาหารปลาแล้วก็เป็นที่พักนะคะขององค์นาคินนาคานะคะ ที่อาจารย์เคยมาขอพร แล้วก็อาจารย์เคยนอนฝันนะคะว่าท่านไปเข้าฝันนะคะ อาจารย์ว่าให้มาที่นี่นะคะ แล้วก็เอามาอธิษฐานแล้วก็นำรูปของท่านไปเผยแพร่นะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ปรารถนาและตั้งใจก็สำเร็จผลและเห็นผลทันตานะ เห็นผลทันตาใน สาม วันเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเวลาตัวเองว่างๆนะคะ ก็จะมานั่งเล่น แล้วก็ยิ่งแต่ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็มีมันเป็นบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็งดงาม แล้วก็ อ่า ยังไงอ่ะ มันเป็นบรรยากาศที่ สวยเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เลยได้มานั่งผ่อนคลายอธิษฐานจิตนะคะ หลังจากที่ได้ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชื่นชมด้านหลังของอาจารย์ว่าเป็นยังไง โอ้โห ปลาใหญ่มากเลย เห็นไหม นั่นเห็นไหมคะ องค์นาคินนะคะ องค์พญานาคนะคะ เห็นองค์นาคินไหม นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลานะคะ สวยมากค่ะ สวย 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 สวย